เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับสอนโดยสุนทร พิมเสน ขนาดของมุมที่มีหน่วยเป็นเรเดียนต่อไปนี้มีขนาดกี่องศานะครับก็คือมีอยู่ 6 ข้อนะง่ายๆก็คือให้เปลี่ยน มุมเรเดียนนะให้กลายเป็นมุมองศา นะครับยังไงเปลี่ยนเรเดียนให้เป็นองศานะการเปลี่ยนเรเดียนให้เป็นองศามันมีหลักอยู่ง่ายๆยังไงครับนะเปลี่ยนเรเดียนให้เป็นองศานะครับ เรเดียน นะเปลี่ยนเป็นองศา นะครับ นะ เปลี่ยนเป็นองศาทำไงครับ นะวิธีการก็คือ ทำไมครับให้ คูณ180 ส่วนพาย นะครับ ให้คูณ180 ส่วนพายนะคูณด้วย180 ส่วนพายนั่นเองนะครับคือยังไงอ่ะลองมาดู นะครับ เช่นนะอย่างข้อ1เนี่ย นะ4พายเรเดียน นะหน่วย4พายเนี่ยหน่วยเป็นเรเดียนใช่ป่ะ เปลี่ยนเป็นองศาใช่ป่ะก็ให้เอา4พายเนี่ยนะครับคูณกับ180ส่วนพาย หน่วยก็จะเป็นองศาแบบนี้ครับ นะ ก็ได้เป็นอะไรครับพายพายตัดก็จะได้180ส่วน4คูณ4ก็ได้เป็น720นะครับ องศา นะก็ง่ายๆเห็นไหมเขาให้คูณ180ส่วนพายเข้าไป นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ตอบ นะครับ4พายเรเดียนก็เท่ากับ720องศานั่นเอง นะ ก็ไม่ยากนะครับ ข้ออื่นก็ทำได้ในทำนองเดียวกันเลยครับมาดูข้อ2บ้างนะข้อ2ลบ7พายส่วน4เรเดียนนะครับ เปลี่ยนเป็นองศาเท่ากับเท่าไหร่ครับมันก็เท่ากับลบ7พายส่วน4นะคูณด้วย180ส่วนพายอย่างนี้ครับพายพายตัด 7คูณ180นะครับแล้วก็ หาร4นะเอา4ตัดก่อนได้นะ4 3 12 4 4 16นะครับแล้วก็2 4 5 20นะ โอเคนะสุดท้ายมันก็จะได้ลบ7คูณกับ45ได้เท่าไหร่ครับก็ได้เป็นลบ315นั่นเองนะองศา โอเคนะเพราะฉะนั้นข้อที่2เราก็ตอบลบ315องศา ฮะข้ออื่นก็ทำได้เหมือนกันเลยครับนะเราก็ได้ไอเดียละนะข้อที่3ทำไงครับลบ2พายส่วน3เรเดียนนะครับ นะเปลี่ยนเป็นองศาก็เอาลบ2พายส่วน3คูณ180ส่วนพายนะองศานะตัดนะครับ3กับ18ตัดได้นะเหลือ60 60คูณลบ2ก็เป็นลบ120องศา ต่อกันที่ข้อ ไหนครับข้อที่4ข้อที่4ลบ5พายส่วน6เรเดียน ก็ได้เป็นลบ5พายส่วน6คูณ180ส่วนพายองศานะ พายตัดนะ6 38เหมือน6 38 0นะเป็น30 30คูณ5ลบ150องศานั่นเอง นะครับ นะต่อไปข้อที่5นะ11พายส่วน5เรเดียน ก็ได้เท่ากับ11พายส่วน5คูณ180ส่วนพายองศานะตัด5 5กับ180ตัดก่อนได้5 35ทดไป3 5 6 30ก็เป็น36 36คูณ11ก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับนะสุดท้ายก็ได้เป็น396นะ เห็นนะ องศา ข้อ5ก็ตอบ396องศา เอาละข้อที่6โอ้ข้อที่ 6 มันไม่มีตัวพายอยู่นะก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้มีอะไรแปลกนะข้อ16ข้อ 6 3 เรเดียนนะครับก็ได้เท่ากับอะไรครับก็เอา 3 คูณอะไร คูณ 180 ส่วนพาย นะครับ องศา นะ3คูณ180นะก็0 3 8 24ตั้ง4ทด2 5 4 0 ส่วนพายนั่นเองนะครับ ข้อนี้เราก็ตอบ 540 ส่วนพาย องศา นะครับ ตอบเป็นแบบนี้ไปแล้วกัน นะ โอเคนะหรือ มันจะได้ค่าประมาณนะลองกดเครื่องคิดเลขออกมามันจะได้ค่าประมาณเท่าไหร่ 171.89 อ่ะนะ89 องศานะอันนี้ข้อ 3 จะแปลกหน่อยคือมัน มุมเรเดียนมันอยู่ในรูปนะจำนวนเต็มเลยนะไม่มีพายติดอยู่ นะครับก็ได้นะไม่เป็นไร นะสุดท้ายก็ได้ประมาณนี้ครับโอเคนะ